สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะนำเสนอเรื่องเปิดคำทำนายโบราณ ชาติกำเนิด ในอดีตชาติของคนที่เกิดทั้ง7วัน เรื่องราวในอดีต เชื่อว่าหลายๆคนคงยากที่จะรู้ว่าตัวเรานั้นในอดีตชาติเราเป็นใคร เป็นอะไรมา เกิดมาในชาตินี้ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกันมา วันนี้เราจึงมีคำทำนายมาฝากทุกท่าน เรื่องราวการกำเนิดของเราในอดีตชาติ ว่าชาติที่แล้วคุณเป็นใคร และจุติมาจากที่ใด ซึ่งจะนำเสนอดังนี้ ผู้ที่เกิดในวันจันทร์ ทำนายว่า จุติมาจากนครนคราช มีเสน่ห์เดชานุภาพ จะได้เป็นใหญ่มากชู้หลายคู่ครอง ตามตำนานท่านว่า ผู้ที่เกิดในวันจันทร์นั้นมักขาดมิตรผิดญาติ พึ่งพามิได้ อาศัยเงินทอง มือซ้ายมือขวาจะเป็นพี่น้อง ครองตัวมั่นคง ใจจิตคิดตอง เพื่อนฝูงชอบใจ มานะโกรธง่าย ใจแข็งปากกล้า พี่น้องเขาว่าไม่เกรงเถียงสิ้น มีแผลสำคัญ ท่านว่าถูกไฟสองครั้งเป็นไรแทบลำบาก เป็นเพราะผู้ใหญ่สองครั้งไฟไหม้ ภายหลังได้ดี ครอบครองท่วงที นามชื่อธาตุไฟ ผู้ที่เกิดในวันอังคาร ทำนายว่าจุติมาจากแดนนรก มีกำลังแรง ใจแข็งนักรบ ชอบอาสาเจ้านาย ออกทัพจับศึก ตามตำนานท่านว่า ผู้ที่เกิดในอังคาร ผมไม่ดก อยากโศกพันคอ ใจคอไม่ท้อ โลภโมโทสัน ที่พักอาศัยไม่สู้มั่นคง เพราะว่าญาติพี่น้อง มักจะให้ทุกข์ภัย นำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้อยู่เนืองเนือง ได้ดีสี่หน ยากจนลำบาก เพราะว่าที่ไร่ที่นา ว่ามีปัญญารูปทรงสะเขา เจรจาอ่อนหวาน มีความอุตสาหะ หน้าที่การงาน ธาตุเห็นแข็งกล้า นามชื่อราชสีห์ ผู้ที่เกิดในวันพุธ ท่านทำนายว่าจุติมาจากลังกาทวีป มักได้ดี มีทรัพย์มาก ได้คู่ครองที่ดีมีวาสนาสูง ตามตำนานท่านว่า ผู้ที่เกิดในวันพุธ มีบุตรชายหญิง ใจดีมักง่าย ญาติพี่น้องพึ่งพามิได้ เงินทองหาได้เก็บไว้ไม่ค่อยอยู่ ถ้าได้บวชเรียน จะได้มีชื่อเสียง อุตสาหะกำหนด เจ้าชู้หลายเมีย เงินทองไม่มี ตกยากสี่ที่ ได้ดีสามหน นามทาสช้างเฒ่า ผู้ที่เกิดในวันพฤหัส ทำนายว่าจุติมาจากสวรรค์ เป็นคนที่มีสติปัญญาดี รู้หลักนักปราชญ์ เป็นผู้ที่ปรึกษาของคนทั่วไป ตามตำนานท่านว่า ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี รูปร่างสันทัด มัธยัสถ์ใจดี ถ้าเกิดที่นี่จะได้ดีถิ่นอื่น เมียก่อนไม่ยืน ภายหลังยินดี ที่คนอาศัย ทำใจมักง่าย มักเชื่อใจคนง่าย ทำคุณบูชาโทษ คนเขามักโกรธ กล่าวโทษนินทา ว่าร้ายภายหลัง ต้นปลายมั่นคง กลางถึงลำบาก นามธาตุน้ำ ผู้ที่เกิดในวันศุกร์ ทำนายว่าจุติมาจาก อุตรกาโลทวีป มักได้ดีมียศถาบรรดาศักดิ์ แต่งตัวไม่เป็นชอบ เก็บตัวสังคมไม่เก่ง ตามตำนานท่านว่าผู้ที่เกิดในวันศุกร์ ทุกภัยไม่มี เจรจาพาที มีความซื่อสัตย์ ขัดใจสิ่งใด ไม่ค่อยออกอัด เพื่อนฝูงมีน้อย เมื่อน้อยลำบาก ตกจากช้างม้า แล้วเป็นกำพร้า มารดาเสียชีวิตก่อน เป็นม่ายสองหน ผลนั้นมั่นคง มักจงไว้ใจ กระจุกกระจิก ถ้าโกรธใจร้าย ไม่สู้มากความ รูปโฉมงดงาม ปรามใจทั้งหยุด ชอบเก็บตัว ไม่ชอบซุกซน มียศศักดิ์สูง นามธาตุลม ผู้ที่เกิดในวันเสาร์ ทำนายว่าจุติมาจากเขาไกรราช มีฤทธิ์มีเดช มีอำนาจวาสนา อาสาเจ้านาย จะได้เป็นใหญ่ เป็นเจ้าคนนายคน ตามตำนานท่านว่า ผู้ที่เกิดในวันเสาร์ มีจิตใจมักง่าย ญาติพี่น้องจิตใจ คิดปองจองหองต่อกัน โมโหดื้อรั้น ไม่มั่นไม่คง กับผู้อื่นชื่นชมนักหนา บ้านนอกคอกนาไม่มีจิตปรารถนา ชังใครชังนัก รักใครรักจริง พี่น้องด้วยกัน ไม่หวังถวิล ผิดด้วยสตรีนามธาตุไฟ ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ ทำนายว่าจุติมาจากเมืองกลิ้งคราช เป็นคนใจแข็ง เครียดแค้นโกรธง่ายหายเร็ว ตามตำนานท่านว่าผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ จิตใจมักง่าย เงินทองใช้จ่าย มักง่ายจ่ายไป ทำคุณกับผู้ใด เหมือนตกไฟตกน้ำ รักใครแล้วลึกล้ำ ไม่ค้ำดูผิด ซื่อตรงต่อมิตร ไม่คิดเงินทอง มีคดีมาต้อง สองทีสามที พลัดพรากจากที่ หลายครั้งหลายครา สามครั้งได้ดี เพราะมีปัญญา ญาติพงศา เขาไม่นำพา นามธาตุพญาครุฑ ความเชื่อนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาให้ข้อมูลดีๆ มาเผยแพร่เพื่อเป็นเส้นทางไปสู่สวรรค์และพระนิพพาน มนุษย์ไม่ได้เลวเพราะชาติกำเนิด ไม่ได้เป็นคนดีเพราะชาติกำเนิด แต่เป็นคนดีหรือคนเลวเพราะการกระทำ สวัสดีค่ะ